โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกียรติเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของความเก่งของสายนักธนูหน้าไม้ หรือว่านักธนูเทพว่ามันเก่งจริง หรือว่าแค่ขี้โม้นั่นเอง เพราะว่าผมเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วจากตอนแรกเล่นเลเวล 80 ปัจจุบันเลเวล 91 เนี่ยเล่นมาแล้วประมาณ 3 วันเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันเก่งจริงไหมเมื่อเทียบกับนักเวทช่วงเลเวลประมาณ 80 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาพูดกัน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวของสายอาชีพแต่ละสายเนี่ยมันมีความเก่งไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นเกม กลางเกม late game หรือว่าเก่งเฉพาะ PVE หรือว่า PVP หรือว่าเก่งทั้ง 2 แบบอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมเล่นแค่ประมาณ 2 สาย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาข้อมูลจากเซิร์ฟจีนที่เป็นการ PVP กันเนี่ยระหว่างนักธนู เทพเนี่ยหรือว่านักธนูหน้าไม้เนี่ยกับสายอาชีพที่น่าจะเป็นสายนักรบเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆดูด้วยเพื่อเป็นการตัดสินใจ แล้วจะได้เอามาพูดคุยกันว่าเฮ้ยมันเก่งจริงหรือไม่เก่งจริงอะไรยังไงนะครับเนาะ อันดับแรกความสามารถของนักธนูเนี่ยต้องบอกก่อนว่านักธนูไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตาม คือจะได้อัตรา combo 30% ก็คือโจมตีธรรมดามีโอกาสที่จะโจมตีต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ได้อัตราเพิกเฉยหลบหลีกแล้วก็ความเร็วโจมตีใช่ไหมแล้วคราวนี้เมื่อเราเป็นนักธนูเทพครับนักธนูเทพเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรเมื่อเลเวล 60 ก็คือ damage โจมตี combo แรงขึ้น 140% เลเวล 80 คือโจมตี combo เพิ่มขึ้นมาเป็น 2 นัด จากโจมตีธรรมดาปุ๊บติด combo ใช่ไหมแล้วก็ยิงอีก 1 นัด ก็จะกลายเป็นว่ายิงอีก 2 นัด ก็กลายเป็นโจมตีครั้งหนึ่งยิง 3 นัดใช่ไหมแล้วเมื่อเลเวล 100 เนี่ยนะครับก็จะโจมตีธรรมดา 2 นัด เพราะฉะนั้นการโจมตีธรรมดาเนี่ยถ้ามันติด combo ทั้ง 2 นัด คือมันจะยิงเพิ่มขึ้นเป็น 6 ครั้งเลยเข้าใจไหมก็คือยิง 1 ครั้ง แล้วก็ยิงเพิ่มอีก 2 นัด ถ้ามันยิง 2 นัดพร้อมกันปุ๊บปุ๊บติด combo 2 นัดเลยก็แสดงว่ายิง 6 นัดเลยเข้าใจไหมมันโกงตรงนี้ครับ เมื่อเทียบกับนักธนูเงานะหรือว่านักธนูแบบว่าตัวของนักธนูธรรมดา นักธนูคนนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีคนเล่นนะ ที่หนึ่งของเซิร์ฟผมเล่นนักธนูเงานะครับนะนักล่าเงานั่นแหละนะมันจะโจมตี combo 30% เหมือนกัน โจมตีเร็วแล้วก็เพิกเฉยตัวของอัตราหลบหลีกเหมือนกัน แต่ว่าเลเวล 60 เนี่ยจะเป็นเพิ่มโจมตี Critical Damage แรงขึ้น 70%ถ้าติด cri คือแรงมากสายนักธนูตัวนี้ใช่ไหม skill นี้คือโจมตีทั่วไปมีโอกาส 50% นะครับ สร้าง damage 1% ของพลังชีวิตปัจจุบันของเป้าหมาย คือแม่งแรงมาก ถ้าพลังชีวิตของอีกฝ่ายมีพันล้านนะครับ โจมตี 1% ของพันล้านคือ 100 ล้าน แต่อย่างที่บอกมันนับตามพลังชีวิตปัจจุบัน คือมันจะแรงตามพลังชีวิตของอีกฝ่ายที่เหลืออยู่เข้าใจไหมและ skill สุดท้ายคือเมื่อกระตุ้นโจมตี critical เพิ่ม damage นะครับ 40% ต่อเนื่อง 1 วินาที เพราะฉะนั้นตัวของสายอาชีพนี้จำเป็นต้องเล่น cri ให้ 100 เปอร์ แล้วก็ cri damage ไปเลยหรือไม่ก็เล่นอัตรา cri 100 เปอร์ แล้วไปบวกกับอัตรา combo สักประมาณ 50% ประมาณนี้ แล้วถ้าสมมติแต่ละสายอาชีพนะ เดี๋ยวผมจะมาพูดแค่ 2 อาชีพนะ สายอาชีพนักธนูล่าเงาเนี่ยเป็นเลเวล100เนี่ยมันจะบวก skill Awake ตรงนี้ก็คือโจมตีทั่วไปคือ 100%เลยที่จะลดพลังชีวิตอีกฝ่าย สังเกตว่าถ้าเป็นร่างระดับธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาส 50%แต่ว่าถ้าเป็นร่าง Awake แล้วเนี่ยคือ 100%ที่จะโจมตีแล้วสร้าง damage 1%จากพลังชีวิตอีกฝ่ายเลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนตัวของนักธนู เทพเนี่ยนะครับหรือว่าหน้าไม้เนี่ยจะเป็นการโจมตี combo 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้า Awake แล้วเนี่ยนะครับจะโจมตี combo เนี่ยปกติ 2 นัด ถ้าติด combo ทั้ง 2 นัด ยิงไปอีก 3 นัด เป็นนัดละ 4 เพราะฉะนั้นโจมตี combo ทีเดียว ตีครั้งเดียวนะ4ไอ8ครั้ง เพราะว่ามันจะโจมตีทั่วไปใช่ไหม2ครั้งอยู่แล้ว ถ้าติด combo ทั้ง 2 ครั้งมันจะโจมตีครั้งละ 3 นัด รวมกันทั้งหมดเป็น 8 นัด ในวิเดียวนะปั๊บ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 มันจะโจมตีรัวๆมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเอาตรงๆนะ ถ้าจะเทียบกับการรีด damage เนี่ย ผมมองว่าใน late game เนี่ยยังไงการโจมตีครั้งเดียว 8 นัดเนี่ย ถ้ามันติด cri ติด combo เนี่ย ยังไงอันนี้ก็แรงกว่า ยกเว้นเราจะเอาไปตีบอสที่แบบว่าเลือดเยอะจริงๆเนี่ย นักล่าเงาเนี่ยจะเก่งกว่า แต่อย่างที่บอกเนาะว่าตัวของเขาเนี่ยมันเน้นโจมตีธรรมดาทีละนัดทีละนัด ถ้าติด combo ก็ยิงแค่ 2 ครั้งใช่ไหม อย่างที่บอกคือสูงสุดติด cri ตลอด cri damage แรง แต่ยิง combo ได้สูงสุดคือ 2 ครั้ง แล้วก็จะลดเลือดอีกฝ่ายเนี่ย2%ใช่ไหมนะครับแบบจากพลังชีวิตสูงสุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยิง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 ประมาณนี้ แต่ตัวเนี้ยมันยิงทีเดียว 8 นัดนะ แล้วอย่างที่บอกคือ item หลาย ๆ อย่าง คือถ้าเอาไปตีบอสเนี่ย มันปรวดเลย เพราะฉะนั้น late game เนี่ยอย่างที่บอกก็คือขึ้นอยู่กับคนและการส่วนตัวผมมองว่าตัวของนักธนูหน้าไม้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีของตันขนาด cri 100 เปอร์ของผมเนี่ยให้ดูเลยอัตรา combo 51%อัตรา critical 32%ผมเล่นตัวนี้เนี่ยนะครับหน้ากากเป็นอัตรา cri ไปเลย เพราะว่าอัตรา combo 50 เปอร์ผมว่าพอแล้วนะครับอัตรา combo 50 เปอร์พอแล้วผมเลยเปลี่ยนเป็นอัตรา cri เพราะว่าอัตรา cri อ่ะผมเคยยิงแรงสุดคือ cri ดอกละประมาณ 110 ล้าน แม่งแรงชิบหาย และหลายคนบอกว่าเฮ้ยผมกดคูณหรือเปล่าทำไมมันดูแบบโจมตีแล้วมันเร็วใช่ไหมอันนี้คือผมไม่ได้กดคูณนะ สังเกตตีเร็วมาก damage คือรัวมากนะครับเนี่ย ปืดปืดปืดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตีบอสนะ ให้ดูตีบอสเลยเปิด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 คือดู damage นะครับตีธรรมดาแม่งโคตรแรง คือมันแรงมากครับเนี่ยเห็นไหมแรงแบบปุ๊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 บเลยเห็นไหม แล้วถ้าผมกดคูณก็คือยิ่งเร็วไปใหญ่ กดคูณเลยนะเร็วมากครับปืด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 เห็นไหมและอย่างที่บอกครับตอนนี้ผมเลเวล 91 ยังไม่ได้มี passive ที่โจมตีธรรมดา 2 ครั้งนะ ไม่งั้นแม่งยิงวิละ 6 นัดปุ๊บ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 แล้ว item หรือว่าตัวของสัตว์เลี้ยงที่แนะนำนะ อันนี้คือของช่วงต้นเกมนะ ก็คืออันนี้ติด cri บวกอัตรา cri 10%ตัวนี้บวกความเร็วโจมตี ตัวนี้บวกอัตรา damage ทั่วไป ตัวนี้ลด cooldown นะครับ ตัวนี้คือโจมตี 3 ครั้งเพิ่ม damage นะ แต่ว่าถ้าเป็น late game แล้วเนี่ย แนะนำว่าให้เป็นเล่นมังกรชมพูก็คือบวกอัตรา critical ของการโจมตีทั่วไป 50%บวกอัตรา cri 20% นะแล้วก็ตัวนี้บวก damage ทั่วไป 30% นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือบวก damage combo นะครับ 60% โจมตี combo ทุกๆ 3 ครั้งสร้าง damage เพิ่มเติม 200% ใช่ไหมแล้วเราก็จะไปเล่นตัวนี้ความเร็วโจมตี 15% แล้วก็จะไปเล่นตัวนี้นะครับ โจมตีทุกๆ 3 ครั้งสร้าง damage 40% อันนี้คือของ late game ของต้นเกมก็ใส่ประมาณนี้ แล้วก็ skill อ่ะ skill ผมแนะนำนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือความเร็วโจมตี 30%ใน late game นะครับปัจจุบันเซิร์ฟจีนเขาก็ยังใช้ความเร็วโจมตี 30% เพราะอย่างที่บอกยิ่งนักธนูหน้าไม้ตีเร็ว มันก็ยิ่งเร็วด้วยใช่ไหมตัวนี้บวกอัตรา damage ทั่วไป 35%ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้บวกพลังโจมตีนะครับ 15%เลย แล้วก็พวก barrier อย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นช่วง late game จริงๆนะ ถ้าเป็นช่วง late game เขาจะใส่ประมาณนี้ก็คือตัวนี้ความเร็วโจมตี 30%ตัวนี้อมตะ ตัวนี้ร่างแยก ตัวนี้ปลดอาวุธ ตัวนี้บวก damage เพิ่ม 30%แม่งแค่นั้นเลย แค่นั้นเขาใส่แค่นี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ถามว่ามันเก่งจริงไหม บอกได้เลยว่า PVE โหดมาก โคตรโกง คือบอกได้เลยว่าถ้าใครลองเล่นดูแล้วอ่ะนะครับ ถ้าเราเล่นนักเวทเนี่ย นักเวทตั้งแต่เลเวล1ถึง60 หรือว่าตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวลประมาณ 79 เนี่ย ผมมองว่านักเวทคือโน1นักเวทแสงด้วยนะ ก็คือนักเวทลด cooldown นะครับ แต่ว่าตั้งแต่ช่วงเลเวล 80 เนี่ย ผมมองว่าตัวละครที่ผ่านด่าน dungeon ได้ดีและเร็วที่สุดเนี่ย ผมมองว่าเป็นนักธนูหน้าไม้หรือว่านักธนูเทพเนี่ยแหละ เพราะว่ามันโจมตี combo ได้รัวมากนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นนักธนูตัวของนักธนูร่างเงาเนี่ยช่วงเลเวล 80 มันอาจจะยังสร้าง damage ไม่ดีมาก เพราะมันต้องเน้นติด cri ไง ถ้าไม่ติด cri ก็คือยังไม่แรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ย คือมันเอามาใช้ช่วงต้นเกมยัน late game เลยในการฟาร์ม PVE หรือแม้แต่การฟาร์มด่าน dungeon อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ตัวด่านตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยคือสู้เนี่ยแป๊บเดียวคือมันไหลปรืดเดียวเลยเนี่ยตืดเดียวเลย แป๊บเดียวหายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูก็คือลง dungeon guild ลง dungeon guild dungeon guild เนี่ยตอนที่ผมยังไม่เปลี่ยนเป็นในส่วนตัวของนักเวทเนี่ยผมทำ damage กับบอสกิลเนี่ยนะหรือบอสไอตัวพิชิตอสูรลาวาเนี่ยตัวเนี้ยผมทำ damage ได้ประมาณเลเวล 41 แต่พอผมเปลี่ยนมาเป็นนักธนู เทพหรือว่านักธนูหน้าไม้เนี่ย ในช่วงวันเดียวกันเลยนะครับของเท่ากันจากเลเวล 41 เป็นเลเวลประมาณ 48 ปัจจุบันเดี๋ยวผมให้ดู damage นะ ถ้าเราจะตีบอสเนี่ยแนะนำว่าให้ถอดพวก barrier ออกนะครับ ถอดพวก barrier กับ heal ออกเลย แล้วจะใส่เป็นในส่วนตัวของเพิ่ม damage skill เพิ่ม damage โจมตีทั่วไปนะครับเพิ่ม damage ทั้ง 2 อย่าง 15%แล้วก็เล่นเป็นถ้าเป็นไปได้นะ ก็คือตัวนี้ก็คือสร้าง damage กับอีกฝ่ายเพิ่มเติมอีก 30%นะครับเนาะแล้วก็ปลดอาวุธอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าผมยังไม่มีไงผมก็จะใส่เป็นในส่วนตัวของ ลดความเร็วโจมตีอีกฝ่ายประมาณนี้นะแล้วคราวนี้เอาไปตีบอสเลยครับ เดี๋ยวให้ดูตีบอสเลยปัจจุบันของผมเนี่ยตีบอสคือแบบรืด หายดูดิปื๊ดเดียวดูแม่ง40แล้วอ่ะไอ้เหี้ยคือโคตรเร็วนะครับสังเกตการโจมตีเนี่ยอย่างที่บอกคืออันนี้ไม่ได้โม้นะเอามาให้ดูฟรีๆเลยคือแบบอย่างที่บอกมันเก่งจริงในการ PVE ไม่ว่าจะเป็นการตีบอสนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่าน dungeon หรือว่าการลง dungeon เนี่ยดูดินะครับ ดูดิ โหดมากอันนี้ยอมรับจริงๆว่าแม่งโกงอ่ะในการตีบอสนะครับในการลง dungeon นะครับหรือแม้แต่ในส่วนของการฟาร์มตัวของด่านตัวเนี้ย ผมมองว่าสายนักธนูเทพเนี่ยเก่งแต่ว่า PVP คราวนี้หลายๆคนมองว่าเก่งไหมผมมองว่าเก่งรองลงมาจากนักรบแล้วกันนักรบเนี่ยที่ผมมองว่าเก่งแบบเก่งเนี่ยอาจจะเป็นทั้ง2สายเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งสายแท้งนะครับเนี่ยหรือว่าสายตัวนี้ผมมองว่าเทพสงครามเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วในการ PVP เพราะว่ายิ่งเลือดลดแม่งยิ่งตีแรงแต่ว่าถ้าใครของตึงหน่อยเนี่ยไอตัวนักรบสายแท้งเนี่ยหรือว่าปราดนักสู้เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่รับ damage น้อยลงเรื่อยๆอันนี้ก็จะเก่งในการสวนกลับเหมือนกันแต่ผมมองว่าถ้าสวนกลับแรงเนี่ยก็เป็นเทพสงครามจะสวนกลับแรงกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูจากเซิร์ฟจีนเลยนะอันนี้เป็นการ PVP นะครับ ต้องบอกก่อนว่าคนที่ผมให้ดูเนี่ยเขาเพิ่งลงคลิปเมื่อวานนี้นะครับแล้วตัวเนี้ยตัวละครของเขาเก่งที่สุดในเซิร์ฟแล้ว
他看起来好像有机会一打。
พลังเยอะที่สุดในเซิร์ฟแต่ว่าการ PVP เขา PVP กับคนที่พลังน้อยกว่าเขา ขอย้ำว่าน้อยกว่าเขาแต่เขาตีเลือดไม่ลดเลย
可以试试看，好不好？试一下看看。
ตัวละครเนี่ยนะครับเขาเล่นเป็นสายนัก
但我觉得还是输居多啦。
ธนูเทพนะหรือว่านักธนูหน้าไม้นั่นแหละ ผมคิดว่าน่าจะเจอกับสายนักรบที่เป็นสายเทพสงครามนะหรือไม่ก็เป็นสายปราดนักสู้เพราะว่าเขาตีไม่เข้าสังเกตว่าเริ่มแรกเนี่ยเป็นเปิด
输的可能性比较
barrier และอมตะใส่กันนะตีไม่เข้าเลยครับแต่พอร่างแยกมาปุ๊บร่างแยกมาไม่ถึงวิหายเลยนะเห็นไหมร่างแยกปุ๊บหายเลยแล้วอีกฝ่ายคือปล่อยร่างแยกมาอันนี้คือร่างแยกของอีกฝ่ายหนึ่งนะ
好，
แม่งตีร่างแยกไม่เข้าแต่เจอสวนกลับหน้าสั่นดูดิ
战斗方案没有换到啊！
เนี่ยมันเหมือนอย่างที่บอกครับถามว่าทำไมสายนักธนูถึงสู้สายนักรบไม่ได้เดี๋ยวมีคำตอบให้
笑死！
เนี่ย
还在
ร่างแยกแม่งยังไม่ตายต้องบอกก่อนว่าร่างแยกเนี่ยนะครับเลือด 30% ของร่างต้นนะแม่งตีเลือดยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่าโดนสวนตายเข้าใจไหมแต่ว่าร่างแยกอะนะครับต้องบอกก่อนว่าร่างแยกเนี่ย
毒手。
damage แรงกว่า2เท่านะ skill ร่างแยกนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ skill ร่างแยกเนี่ยคงอยู่10วิพลังชีวิต 30% แต่ว่าโจมตีแรงกว่า 200% เพราะฉะนั้นสวนกลับแรงขึ้น 200 เปอร์นะแม่งสวนคือหน้าสั่นแต่ว่าอย่างที่บอกทำไมผมถึงมองว่าสายนักธนูเทพเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถสู้นักรบได้เพราะอะไรเพราะว่าอัตราโต้กลับครับ อัตราโต้กลับเนี่ยถ้าเราอัพเต็มอะโต้กลับมันอยู่ที่ประมาณ 50% นี้ก็น่าสั่นแล้วนะไม่ว่าโต้กลับ 50% หรือถ้าใครทำได้ 100% น่ะน่าสั่นเลยเพราะว่ายิ่งนักธนูเทพตีแรงแค่ไหน combo เยอะแค่ไหนใช่ไหมมึงเจอสวนกลับแตกหมดเพราะว่าสายนักรบอ่ะไม่จำเป็นต้องโจมตีเร็วยืนเฉยๆเพราะฉะนั้นเขาจะเล่นเป็นสวนกลับเพิ่มอัตราฟื้นฟูหรือไม่ก็อัตราหลบหลีกมันจะเล่นเป็นประมาณนี้แล้วอีกฝ่ายโจมตีมากูสวนอย่างเดียวอ่ะยิ่งคุณตีเร็วผมยิ่งสวนกลับเร็วเข้าใจไหม สังเกตแม่งสวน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 แตกครับแตกเองเพราะว่าสวนกลับแรงด้วยยิ่งเลือดลดก็ยิ่งแรงนะหรือไม่ก็เล่นสายถึกก็ได้แต่ว่าสายที่จะชนะสายนี้ได้อะผมมองว่าก็อาจจะเป็นตัวของแบบว่า สายนักธนูนักล่านะเพราะว่ามันยิงแรงตามเลือดและอย่างที่บอกมันตีไม่เร็วมันยิงสูงสุดทีละ2นัดใช่ไหมแล้วมันเป็นสาย crit damage แล้วมันลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสายที่จะชนะตัวของสายพวกนักรบก็คือนักธนูล่าเงา เพราะฉะนั้นมันมีการแก้ทางแต่ว่าการออาราวในการใช้งานเนี่ยนะครับผมมองว่านักธนูหน้าไม้เนี่ย ยังเป็นตัวละครที่ผมมองว่าโดยรวมเก่งที่สุดในเกมเพราะมันใช้ได้หมดเลยถ้าของคุณเยอะกว่ายังไงคุณก็ชนะแต่ถ้าของสูสีกันหรือว่าแพ้กันเล็กน้อยเนี่ยนักธนูหน้าไม้จะแพ้สายนักรบ แล้วก็นักธนูนักล่าหรือว่านักธนูเนี่ยจะชนะตัวของนักรบอะไรประมาณนั้นแต่ว่านักเวทเนี่ยน่าเศร้าหน่อยตั้งแต่80เป็นต้นไปเนี่ยแม่งสู้ใครไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเรามี skill อมตะ ขอย้ำถ้าเรามี skill อมตะนักเวทเหมือนไก่เลยอะ่ะเพราะว่าเริ่มต้นมาแม่งใช้ skill ใส่กันตุ้มแต่ว่ากูเป็นอมตะ เพราะฉะนั้น นักเวทคือไก่ไปเลยตั้งแต่ช่วงเลเวล80ไปเนี่ยนักเวทคือไก่ไปเลยแต่ว่าเซิร์ฟจีนเขามีการ buff นักเวทมาไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ย late game เนี่ยอย่างที่บอก นักรบนักธนูเนี่ยมันจะสูสีกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ส่วนตัวผมมองว่านักธนูหน้าไม้เนี่ยหรือว่าหน้าไม้เนี่ยหรือว่านักธนูเทพเนี่ยก็ยังเก่งโคตรโคตรอยู่ดีนะครับอันนี้คือในมุมมองของผมแล้วกันเนาะแต่อย่างที่บอกคือผมก็เอาข้อเท็จจริงมาให้เพื่อนๆดูเลยว่าการ PVP เนี่ย ในเซิร์ฟจีเนี่ยของตันเนี่ยถ้าพลังเยอะกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะชนะมันขึ้นอยู่กับสายอาชีพขึ้นอยู่กับ status โดยรวมหรือว่าคลาสอาชีพนั้นๆด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยอย่างที่บอกมันเป็นการแพ้ทางชนะทางก็ว่ากันไปแต่การลง dungeon เนี่ยหรือว่าตีบอสเนี่ยไม่มีสายไหนสู้สายหานี้ได้หรอกแม่งเก่งเกินมันตีที8ครั้งอ่ะแล้วยิ่งความเร็วเราโจมตีเร็วด้วยนะมันยิ่งซอย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเขาตีบอสนะ
在打完了他得到
ตีคนไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูพวกตีแบบตีบงตีบอสตีอะไรดูบ้างนะ คือแม่งซอยแบบปืดเดียวแบบปืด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 หายไปเลยนะ
90%，对不对？这个是毋庸置疑的T5 的，
คลิปนี้มีตีบอสไหม
而且之后呢？
คลิปนี้น่าจะไม่มีตีบอสนะผมคิดว่าน่าจะเป็นการ PVP ซะส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวให้ดูเขาตีมอนธรรมดาแล้วกัน อันนี้คือตีมอนธรรมดาสังเกตละเมดครับ ดูดิเวอร์จัด หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วก็ใครมีคำถามอะไรสามารถ คอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ